ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกตัดผม skin high fade นะครับ สำหรับ step แรกนะผมด้านบนเนี่ยเราก็จะ ใช้เบอร์ 3 นะครับ ไถออกให้หมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความยาวด้านบนเยอะเพื่อนๆก็ใช้เบอร์ 4 หรือเบอร์ 5 ก็ได้ และต่อมานะครับเราก็จะขึ้นฐานทรงด้วยเบอร์ 1.5 นะครับ ไถขึ้นไปนะครับผมสูงเลยนะครับให้รอบศีรษะ ของลูกค้านะครับ ปัตตาเลี่ยนนะครับผมก็จะใช้ซุนไม้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าราคาประหยัดใช้ดีนะครับซุนไม้นะครับ ถือว่าคมด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับเราก็จะไถสูงขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ ไถเปิดฐานทรงให้รอบศีรษะเลยนะครับ การทำงานนะครับการตัดผมก็เน้นในการตัดเป็น step เป็นขั้นตอนนะครับผม จะทำให้งานไม่วนนะครับแล้วก็ เข้าใจง่ายนะครับสำหรับคนที่เริ่มตัดผมนะครับเริ่มเรียนตัดผมนะครับ อยากให้เน้นการตัดเป็น step เป็นขั้นตอนนะครับผม ตอนนี้เราก็ไถย้ำๆเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเก็บรายละเอียด นะครับผมให้ผมเนี่ยขาดเท่าๆกันนะครับ ไถย้ำๆเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะสร้าง guideline fade นะครับจิกแนวเส้น fade เลยนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็เก็บผมด้านล่างนะครับผมด้านล่างเนี่ยเราก็เก็บให้หมดเลยนะครับ สำหรับทรง skin high fade ก็เป็นทรงที่ ไล่ fade นะครับ ถือว่าเทคนิคนี้ช่างใหม่อาจจะยังไม่ค่อยได้ตัดนะครับแต่ ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผมศึกษาดู ขั้นตอนนะครับและวิธีการนะครับ ว่า ทำอย่างไรนะครับก็จะทำให้เราเนี่ย ฝึกได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ ตัดเป็นเร็วขึ้นนะครับถ้าเราศึกษา ดูขั้นตอนเข้าใจขั้นตอนอย่างดีนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะมา ไถตีนผมด้วยเครื่องโกนหนวดนะครับเพื่อให้ เส้นผมเนี่ยเกลี้ยงนะครับ สำหรับ step นี้จริงๆแล้วนะครับไม่ต้องทำก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าทำ step นี้ก็จะทำให้ ฐานทรงเนี่ยนวล มากขึ้นนะครับ นวลกลืนนะครับมากขึ้นเหมือนสไตล์ของฝรั่ง แต่ส่วนมากคนไทยไม่ค่อยเน้นในเรื่องของการ ใช้เครื่องโกนหนวดนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะใช้เครื่องโกนหนวดนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้นำไป ศึกษานะครับเป็นแนวทางนะครับผม นะครับวิธีการไถก็ไถขึ้น ไปเลยนะครับไถย้อนเส้นผมขึ้นไปนะครับแล้วก็สะบัด เล็กน้อยนะครับ ไถย้อนสะบัดเล็กน้อยนะครับ และขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะใช้เบอร์1นะครับ ไถขึ้นไปนะครับกึ่งกลางของเบอร์ 1.5 นะครับ ไถให้แนบไถย้ำๆนะครับ สำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับเป็นช่างใหม่นะครับอาจจะไถ ไม่เนียนนะครับผมก็ บางทีน้องๆอาจจะไถ ไม่ได้แนบหนังศีรษะนะครับอาจจะทำให้การไถเนี่ยกินเส้นผมไม่สม่ำเสมอกันนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็ ลองไถให้แนบดูนะครับหนังศีรษะนะครับแล้วก็ไถย้ำๆนะครับ ก็จะได้ความนวลนะครับของเส้นผมนะครับ และก็ได้เส้นผมที่สม่ำเสมอกันนะครับ ถ้าเราไถ ให้แนบหนังศีรษะของลูกค้าและไถย้ำๆนะครับ จากนั้นตรงไหนที่ยังเป็นคลื่นนะครับยังเป็นด่างอยู่นะยังไม่สม่ำเสมอนะ เราก็ปรับฟันลงมานะครับ เล็กน้อยแล้วก็ ไถขึ้นไปนะครับ ให้เชื่อมกันได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะเห็นด้านบนเนี่ยเชื่อมกับด้านล่างนะครับ แค่เราปรับฟันลงมานะครับ ตอนนี้เราก็ไถย้ำๆนะครับตรงไหนที่ยัง ไม่สม่ำเสมอนะครับเน้นการไถย้ำๆให้สม่ำเสมอกันนะครับ และต่อมานะครับเราก็จะใช้เบอร์ 0.5 นะครับไถ ขึ้นไปกึ่งกลางเบอร์ 1 นะครับ ไถขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับไถย้ำๆไถให้แนบศีรษะของลูกค้านะครับ ไถให้แนบศีรษะนะครับแล้วก็ไถย้ำๆให้รอบศีรษะเลยนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่เริ่มเรียนตัดผมนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ ถือว่าเป็นช่วงที่ ยากลำบากกันนิดนึงนะครับสำหรับ โรคโควิดนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม ช่วงนี้ก็ถือว่าลูกค้าน้อยกันนะครับ แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผม สู้กันต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับใช้ฟันเปล่านะครับ ปรับฟันลงมาเล็กน้อยนะครับจากนั้นก็ ไถจากตีนแนวเฟดขึ้นไป นะครับกึ่งกลางของเบอร์ 0.5 นะครับใช้วิธีการสะบัดข้อมือนะครับเพื่อนนะ สะบัดข้อมือขึ้นไปเล็กน้อยแต่อย่าไถขึ้นไปสูงนะครับเพื่อนๆอย่าไถขึ้นไปสูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะไปลบแนวเส้นนะครับของเบอร์ 0.5 นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ลบยากนะครับเพื่อนๆนะ ระหว่างนะครับตีนผมกับแนวเฟดตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ถนัดนะครับก็ยังไม่แนะนำให้ใช้ เครื่องโกนหนวดนะครับผม ก็จะละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับตรงแนวเฟดนะครับ ก็จะมีเป็นเส้นๆนะครับเราก็จะ ใช้เบอร์0นะครับในการลบ แนวเฟดครั้งนี้นะครับผม จากนั้นผมก็จะไถด้านบนด้วยเบอร์3ให้รอบศีรษะเลยนะครับเมื่อกี้ไถยังไม่หมดนะครับอันนี้เราก็จะไถเก็บรายละเอียด ให้รอบเลยนะครับ ไถหลายองศานะครับไถยับๆซ้ายขวานะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะลบเหลี่ยมนะครับด้วยเบอร์2นะครับ ลบเหลี่ยมด้วยเบอร์2นะครับไถลบเหลี่ยมไถสะบัด ข้อมือขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เหลี่ยมหายไปนะครับ และสเต็ปต่อมานะครับผมก็จะมากันขอบนะครับการกันขอบกันหน้าผากนะครับ ผมก็จะใช้ปัตตาเลี่ยน5017นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย ผมก็มีจำหน่ายด้วยนะครับผมรับคมเองนะครับ คมแน่นอนนะครับผมใครสนใจก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้นะครับ รับประกันความคมโดยอาจารย์ต้านะครับ การกันขอบหน้าผากนะครับหลายคนเนี่ย จะตกม้าตายตรงนี้นะครับก็คือกันไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกันทุกครั้งให้เรามองกระจกนะครับซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่านะครับก็จะทำให้การกันขอบเนี่ย ตรงกันนะครับเท่ากันนั่นเองนะครับ แล้วต่อมานะครับเราก็จะมาลบแนวเฟดนะครับผมด้วยกันขอบนะครับแน่นอนนะครับแนวเฟดที่เป็นเส้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะลบให้มันหายไปให้มันเนียนเนี่ยเราต้องใช้กันขอบช่วยลบนะครับผม ถ้าใช้ปัตตาเลี่ยนเนี่ยจะลบยังไม่ค่อยออกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับ โดยการใช้หวีใหญ่นะครับเก็บรายละเอียดตรงไหนที่ยังดูแล้วมันยังมีผมชี้มานะครับดูแล้วยังไม่เท่ากันยังไม่สม่ำเสมอเก็บเข้าไปนะครับผม ใช้หวีสอดแล้วก็เก็บนะครับปัตตาเลี่ยนที่ใช้เก็บตัวนี้เราก็ใช้5027นะครับ ตัวนี้ก็สามารถกันขอบได้ด้วยนะครับและเก็บขอบได้ดีด้วยนะครับผม ความแรงเนี่ยก็ถือว่า 7,000 รอบนะครับแรงมากๆนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมากันขอบนะครับด้วยใบมีดโกนนะครับ ใบมีดโกนตัวนี้ผมก็ใช้ของดองโคนะครับ ถือว่าราคาเนี่ยไม่แพงนะครับแล้วก็ ใช้งานเนี่ยดีนะครับคมดีคมนานนะครับการกันขอบทุกครั้งนะครับเราต้องดึงหนังตั้งมีดนะครับดึงหนังให้ตึงก่อนนะครับ ตั้งมีดแล้วลากนะครับ เห็นไหมครับลากเบาๆนะครับแค่นี้ก็เป็นเส้นแล้วนะครับเพราะว่าใบมีดเขาเนี่ยคมนะครับ แค่วางไปเนี่ยก็สามารถที่จะเกิดเส้นได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องกดเยอะนะครับ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งของเราเนี่ย control ใบมีดนะครับ ถ้าเราใช้ทั้งหมดเลยเนี่ย จะทำให้การควบคุมใบมีดเนี่ยยากขึ้นนะ การวางน้ำหนักก็ยากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะกันขอบให้คมนะครับสำหรับทรงนี้นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ skin high fade นะครับ เป็น two tone นะครับ2สีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้กับเรานะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย